อยากทราบว่าการที่ผู้หญิงกับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันในน้ำอะค่ะผู้หญิงมีโอกาสจะ
ตั้งท้องไหม
ตั้งครรภ์นะคะ
นะครับอันที่หนึ่งอยากจะต้องเรียนบอกน้องๆก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นสาวๆหรือการจะมีความสัมพันธ์ครั้งแรกอย่าได้ริอ่านเด็ดขาดแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะรู้ว่าการจะมีความสัมพันธ์เรื่องนั้นนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าจะไม่เจ็บปวดมันจะต้องมีน้ำหล่อลื่นออกมาดีๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีอะไรในน้ำน้ำมันชะไปหมดไหม ชะหมดมันเป็นยังไงอ่ะ มันก็เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเหมาะสมสำหรับคนที่เขาอยู่กันมานานๆแล้วหรือมีลูกมีเต้าแล้ว ถามว่าจะท้องไหม ท้องได้ครับถ้าเกิดว่ามันมีการหลั่งตัวสุจิเข้าไปภายในนะครับได้ นะแต่ถ้าเกิดจะมาบอกมีคราวหนึ่งนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องมานะแล้วก็มาบอกคุณหมอนะครับเพราะว่าคุณแม่คุมมาเนี่ยทำไมลูกอีฉันตั้งท้องได้ลูกอีฉันไม่เคยไปไหนเลยนะลูกสาวก็บอกว่าสงสัยวันนั้นหนูไปว่ายน้ำในสระค่ะแล้วคงมีตัวนี่มันว่ายเข้ามา พวกหนูว่าได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้นะค้รับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเวลาไปว่ายน้ำในสระเนี่ยไม่ว่าใครมันจะไปปล่อยอะไรไม่ดีมีลายไว้มันว่ายเข้ามาในเราไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเสื้อผ้าที่เรามีอยู่มันกรองได้สรุปง่ายๆก็คือว่าหนูคนนั้นแกโกหกแกคงไม่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายมา
อ๋อ
นะครับเป็นอย่างนั้นอ้าว